ว้าว
สวัสดีครับ
เอาเพิ่งเห็นหน้าไปไหนมา
กราบนอบน้อมต่อคุณพระพุทธสุดเลิศประเสริฐล้ำ กราบนอบน้อมต่อคุณพระธรรมที่อำนวยช่วยรักษา
เป็นไงมั่ง
กราบนอบน้อมต่อคุณพระอริยสงฆ์ทรงศีลสำรวมซึ่งอภิญญา
แนะนำด้วยนะคะอาจารย์
กราบนอบน้อมต่อคุณครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ทุกพยานค่ะ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่อยู่สถานที่แห่งนี้
ครับย่า
และ
ไม่บัง
ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญลุงพลและป้าแตนด้านหน้า เพื่อรับผ่านอธิษฐานจิต
เนี่ย โอเคโอเค
ก่อนที่จะได้ร่ายรำถวาย ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันอธิษฐานจิตถวายท่ารำพร้อมกันค่ะหนักนะคะ
กราบพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวอธิษฐานก่อนค่ะลุงพล
อายกล้องทำไม
โอกาส พิเศษนะฮะที่เราได้ร่วมในพิธีในครั้งนี้
พอดูได้
ไปนั่งเลยไปนั่งเลย ศิลปิน
น้องมนต์ก็บ่เห็นไปทางนั้น
ณ การมงคลพิธีในโอกาสนี้
เนาะ
ข้าพระพุทธเจ้า ริต้าธิดานาคี จะได้เป็นตัวแทนลุงพล ป้าแตน และกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน ตลอดจนเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ทุกๆคน ถวายท่าฟ้อน ถวายท่ารำ เทิดทูนบูชาสักการะแด่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการอัญเชิญมา อันมีปู่ปาริจิตนาคราชเป็นประธาน ขอทุกพระองค์ทุกพยานปลีเปรมเกษมสำราญเบิกบานใจ และในประการนี้ไซ
พอได้ไหมเนี่ย
ขออำนาจบารมีแห่งพระองค์ทรงประทานพร ชัยมงคลผ่านการวาดฟ้อนถวายท่ารำในครั้งนี้ จงได้บังเกิดเป็นมนตราบารมี แห่งองค์พญานาคราชคายทรัพย์ เป่ามนต์ประทานพร ขอความสำเร็จลุล่วง สมหวัง ความมุ่งมา่ปรารถนา ความเจริญก้าวหน้า ความร่ำรวยมั่งมี โชคลาภพังพูนทวี สุขภาพร่างกายแข็งแรง จงบังเกิดมี แด่ทุกคนทุกท่าน บัดนี้ด้วยเทอญ
ทำไง เอาข้างล่างเหรอ ไม่มีคนบังใช่ไหมเอาเตี้ยๆเลยใช่ไหมเขาไม่มีคนบัง
เที่ยวใส่กะได้โอ้กะใส่ไอ้กะใส่กะใส่ในใจอายแม่นแต่นอมันละนาไปนอนในนา ละนาไปนอนในนาเว้าสู้พันกับบักคงสิเอาเว้าแฟนกับบอกกับบักคงได้ซ่อนสินี้มานอนผู้เดียวซ้ำสินี้ไปนอนผู้เดียวซ้ำ รับความเฮงความปังจากองค์ปู่ปาริจิตจ้า องค์ปู่ปาริจิตนาคราชประธานทรัพย์อวยประพรชัย สาธุเด้อ ลังไหลลังโฮม เป็นมหาบารมีเดบาทนี่เด้อ มโนลานางลามโนลาหน่อยนอมโนลาหน่อยมโนหน่อยนอบ่ยาว มโนลานางลามโนลายาบานโปโปกะโปแฮกเบากะบ่มีกันแล้ว ขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว ขอเสียงคนได้หลายหน่อยเร็ว แบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อ พักว่าได้พี่น้องเอ้ย ข้างหลังบ่ฮอดข้างหลังบ่ฮอด เอาฟอนไปน้ำอย่าเลื่อมฟอนนั่นล่ะ คันอยากได้หลายนางอยู่ทางล่างสะกอนมันจะเฮียลงไป ตอนนี้ จะจบกับกันว่าได้มอโดนั้นลองอบันบาบาบอกว่าลำบานา นางวางแต่กับปากเตาเล็งแม่ว่าแล้วเดี๋ยวก็ยิงดำยอมกันไปนั่นจะไปรับไปทันเวลา ความนกนาดอก บอกตอนเอาตัวเมียแกขามาหนอดาดาที่อ่านว่างไปว่าเห็นละดาดาละตาละบอยอีลี นี่แกแม่ละควันของพี่ นี่แกแม่ละควันของพี่ปานชะนีจะอยู่คนใด เสียทน คงตายแล้วไม่ได้เห็นหน้ามโนราเอ้ยเคยรักกัน รักกันน้องพี่แต่ก็ไม่กระทำให้เราสองให้เราสองก็ต้องลาจากกันมโนราน้องจะอยู่ไหนโยพี่จะไปเราไม่ได้ไม่ว่าเลยอันตรายไม่ไปของกันจากฝ่าปละก็ละให้ปีนั้นให้ปีนั้นได้จะเจอมโนราน้องจะอยู่ไหน พี่จะไปตามเจ้ากลับมารำเพึงและคิดถึงใบหน้าก็เอ๋ยตัวข้าซึ่งมีเวรกรรม ก็เอ๋ยตัวข้า ซึ่งมีเวรกรรม อนุโมทนากับลุงพลป้าแตนร่วมรำถวาย นะครับคดีความใดๆก็ให้หลุดพ้นในการระบาดนี้เจ้าปู่ปาริจิตนาคราชประทานอวยพระพรชัย ให้แซ่สงยังพื้นปฐพีโลกในการระบาดนี้ก็ขาดเถิด ฟอนงามๆมาดิ ขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว ขอเสียงลูกหลานองค์ปู่ปาริจิตหน่อยเร็ว นะครับ เป็นมหาบารมีเด้อ นี่ทานบารมีอันยิ่งใหญ่ เอานี่แม่ตาให้นำเด้อมาถึงตอนนี้กับเวลาปกคำสนทยายามกับตาบะกะเทาเรานอนเราบ่ตอนละองเราบ่เดินป้านาคือบ่เท่านั่นเดบ่นอนละคือละคนเดียวแม่นก็ละเดพลาอยู่ในกลางดาวกาวนั้นอาจจะบ่ถึงกินเสจะบ่เนาในดงแกไปหาละเห็นเตาโก เตาโกในบ้าเขาสุขามยศปากยางในฟังในเบิ่งคำจานนกอยากพาแม่นกับโตลำมาถึงยามเศร้าละไปกินไปกินเหนือเด่นงานใหญ่กุ้งงอคอยแม่นต้องได้เดี๋ยวเราไปแกเฮาได้เงี้ยน้องแม่นตาเบาขาวมาดีใจขยับไปหานกขยับไปหานกขยับไปหานกไปแต่ไปตามผมไม่ไปก่อตั้งบนกินซีใหญ่ให้ได้นั่นเด้อไอ้นั่นเด้อนั่นเด้อได้นั่นเด้อเวลาห้องเศร้า ห้องเศร้าสีเจ้าเงินดี ไม่ผู้ใดเอาหมวกมาจะเป็นโชคดีครับ จนว่าเต็มหมวกแม่พี่น้อง เอานี่แม่ขอปีกอินเสียได้เวลาพอดีก็จนละเป็นถึงเจ้าไปเศร้าต้นไม้สามหาของใหญ่เศร้าต้นไม้สามหาของใหญ่ให้บอนนั่นเดบลากามีต้นไม้ในมาดามฟังต้นละพอหยุดฟองต้นหยุด